วิธีบันดาลรักแท้ อี พี สาม ตกแต่ง รังรัก กระบวนการเสกเนื้อคู่ของคุณ คือหนึ่งในการสร้างพื้นที่ให้เขาหรือเธอคนนั้น ให้อยู่ในพื้นที่ หรือมีส่วนร่วมในทุกๆด้านของชีวิตคุณ ให้เป็นไป ตามธรรมชาติ ในกระบวนการตกแต่งรังรักนั้นนะคะ ฉันจะ ให้ทุกคนนะคะมาเคลียร์พื้นที่กันก่อนนะคะ กำจัดอุปสรรคที่ขัดขวางการเข้ามาของความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของคุณค่ะ สิ่งที่คุณต้องทำนะคะ นั่นก็คือคุณต้องมีความกระตือรือร้นกับพลังงานของคุณ ที่คุณได้ส่งออก กับบ้านของคุณนะคะ การสร้างพื้นที่นะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ในกระบวนการดึงดูดรักแท้ กระบวนการดึงดูดรักครั้งใหม่นะคะ ที่จะเข้ามาหาคุณนี้นะคะ คุณต้องทำให้บ้านของคุณนะคะ พร้อม ที่จะต้อนรับเนื้อคู่หรือคู่แท้ของคุณในอนาคตนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำนั่นก็คือการจัดห้องนอน แล้วก็การจัดตู้เสื้อผ้า หรือรวมถึงโต๊ะข้างเตียงอะค่ะ ให้มีพื้นที่ว่างเพื่อพร้อม นะคะ พร้อมต้อนรับคู่แท้ของคุณที่จะเข้ามาใช้ชีวิตร่วมกับคุณ ถ้าเป็นไปได้นะคะ อย่าพยายามที่จะใช้เตียงเดิม ของอดีตสามีหรืออดีตคนรักของคุณนะคะ นะคะ ที่เคยใช้หรืออาจจะใช้วิธีการเปลี่ยนผ้าปูที่นอนชุดใหม่ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าตอนนี้นะคะ คุณกำลังรู้สึกว่าไม่อยากจัดห้องนอนของคุณนะคะ เพื่อรอรักครั้งใหม่ นั่นแล้วก็ แสดงว่าเนี่ยแหละคือสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณอาจจะยังไม่พร้อมค่ะ ที่จะให้มีใครมีคู่แท้เข้ามาในชีวิตของคุณณตอนนี้ขณะนี้ค่ะ ถ้าคุณจะดึงดูดคู่แท้นะคะ คุณต้องจัดบ้านของคุณค่ะ จัดห้องนอนของคุณค่ะ ให้พร้อมต้อนรับกับความรักที่จะเบ่งบาน นะคะ ใน อ่า เร็วๆนี้ที่จะมาถึงเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็ควรหาเวลานะคะ ในแต่ละวัน นั่งเงียบๆ สำนึกรู้คุณขอบคุณ แล้วก็นึกภาพในหัวใจของคุณนะคะ ว่าคุณกำลังเนี่ยสัมผัส กับหัวใจ ของคู่แท้ของคุณอยู่ในขณะนี้ ในระดับพลังงาน และในทุกๆวันด้วยนะคะ จงจินตนาการ ถึงสิ่งที่คุณอยากจะให้มีในตัวของเนื้อคู่ของคุณ หรือคู่แท้ของคุณ จงรู้สึกค่ะว่าบ้านเนี่ย ชีวิตเนี่ย และหัวใจเนี่ย คือบริเวณที่แบบ อบอุ่นที่คู่ชีวิตของคุณสามารถที่จะมาอยู่กับคุณได้ ในตอนนี้ค่ะ